สวัสดีครับทุกคน สัตว์เลี้ยงแสนรู้ เพื่อนผู้ซื่อสัตย์และสมาชิกในครอบครัวที่น่ารัก หลายคนใฝ่ฝันอยากจะมีสุนัขไว้ดูแล ในปี 2024 มีสายพันธุ์สุนัขที่ได้รับความนิยมมากมายครับ ในปี 2024 สายพันธุ์สุนัขที่ได้รับความนิยมก็มีมากมายหลายสายพันธุ์ครับ วันนี้เราเลยจะไปพบกับ 5 สายพันธุ์สุนัขน่ารัก ที่พร้อมจะเติมเต็มหัวใจของคุณครับ แล้วจะมีสายพันธุ์ไหนบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. ชิสุ ชิสุนั้นเป็นสุนัขขนยาวสลวย ดวงตากลมโต นิสัยร่าเริง ขี้อ้อน ฉลาด เหมาะกับผู้เลี้ยงที่ต้องการสุนัขขนาดเล็ก ขี้อ้อน ไม่ได้ต้องการพื้นที่มากนัก ต้องการการแปรงขนและก็อาบน้ำเป็นประจำเท่านั้นครับ 2. Golden Retriever Golden นั้นมีขนสีทอง นิสัยใจคอนั้นก็อ่อนโยน ฉลาด เป็นสุนัขที่รักเด็กแล้วก็เหมาะสำหรับครอบครัวครับ ต้องการพื้นที่สำหรับการวิ่งเล่น การฝึกวินัย และเป็นสุนัขที่ชอบการออกกำลังกายครับ ขนยาวต้องการการแปรงขนเป็นประจำ 3. ปอมเมอเรเนียน ขนปุยหน้าตาน่ารัก นิสัยขี้เล่น มีความร่าเริง เหมาะสำหรับผู้เลี้ยงที่ต้องการสุนัขขนาดเล็ก ต้องการการแปรงขน และก็อาบน้ำเป็นประจำครับ แต่เจ้าปอมเนี่ยจะเป็นสุนัขที่เห่าค่อนข้างเสียงดัง ควรจะฝึกวินัยให้เขาด้วยนะครับ 4. พุดเดิ้ล พุดเดิ้ลนั้นเป็นสุนัขฉลาด ฝึกวินัยได้ง่ายครับ ขนน้อย เหมาะกับผู้เลี้ยงที่มีอาการแพ้ขนสัตว์ มีหลากหลายขนาด มาตรฐาน มินิเอเจอร์ และก็ toy ครับ เป็นสุนัขที่ต้องการการตัดแต่งขนเป็นประจำ 5. บูลด็อก บูลด็อกนั้นเป็นสุนัขที่หน้าตาตลก นิสัยใจคอนั้นก็อ่อนโยน รักเด็ก และก็เหมาะสำหรับเป็นสุนัขครอบครัวครับ ขนสั้น ดูแลง่าย มีความต้องการการออกกำลังกายปานกลางครับ เพราะเขานั้นเป็นสุนัขที่หน้าสั้น เลยออกกำลังกายหนักมากไม่ได้ เป็นอย่างไรบ้างครับ ความน่ารักก็เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัว สายพันธุ์สุนัขแต่ละพันธุ์ก็มีข้อดีและก็ข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป ควรจะศึกษาข้อมูลก่อนเลี้ยงนะครับ ควรจะเตรียมเวลาพื้นที่และก็ค่าใช้จ่ายให้พร้อมด้วยสำหรับการเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ